こんにちは いらっしゃいませ DJ Ten Smith Channel です Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับ ของเล่นอนิเมะนะครับ โปรเจกต์ที่เล่นมาเป็นปีแล้ว แล้วก็ไม่มีคำว่าจบแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครตามดูมาเนี่ย ผมบอกแล้วว่าจะเก็บนะโมเดลอนิเมะนะครับผมพระเอกจากเรื่องที่ชอบเรื่องละ 1 ตัวเท่านั้นนะ เป็นการเก็บของสะสมที่จะต้องใจแข็งมากๆนะ เพราะว่า เก็บแค่เรื่องละตัว เพื่อนพระเอกไม่จัดตัวร้ายไม่จัดนางเอกไม่จัดจัดแต่พระเอกอย่างเดียวเลยนะ เป็น guideline อย่างหนึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบดูแบบหลายเรื่องอะ่ะแล้วก็ชอบทุกเรื่องเลยดูเรื่องนี้ก็ชอบดูเรื่องนี้ก็ชอบนะ แบบผมเนี่ย เก็บแค่นี้พอพระเอกเรื่องละตัวพอ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบพระเอก บางคนอาจจะชอบเพื่อนพระเอก บางคนอาจจะชอบตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู เก็บเรื่องละตัว ประหยัดกระเป๋าตังค์ประหยัดพื้นที่ด้วยนะ นี่ก็เก็บมาเรื่อยๆ หามาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นนี่แหละของเจ้า ban presto นะ Bandai ที่เรารู้จักกันดีเป็นโมเดล figure นะครับ ไม่ได้เป็น action figure มันก็จะ pose ท่าอยู่นิ่งๆเฉยๆ คราวที่แล้วให้ดูไปแล้ว อยู่ตรงเนี้ยเรียงเอาไว้เลยกะเอามาตั้งไว้ตรงเนี้ยเป็นตู้อนิเมะเล็กๆที่ ten cave เพราะปกติแล้วจะเป็นแต่ Marvel Star Wars DC นะ lego แล้วก็จะมีมุมอนิเมะที่เตรียมไว้ตรงนี้แหละนะ จะมีเยอะที่สุดก็คือเรื่อง Dragon Ball ที่มีนะมากกว่า 1 ตัว เพราะว่าชอบโกคูชอบ Dragon Ball มากที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้แกะ 3 กล่องเนี้ยได้มันมานานแล้วเหมือนกันยังไม่ได้แกะออกมาสักทีนะ ก็กะจะแกะออกมาแล้วก็มาวางเรียงจัดดูซิมันจะเต็มและพื้นที่เหมือนกัน แล้วก็แน่นอนครับกิจกรรมของเรามุ่งหน้าสู่ 48,000 sub นะคลิปนี้ มันมีไอ้ลูฟี่ตัวเก่าใครเคยดูคลิปที่แล้วบอกเอาไว้ว่ามันแอบเล็กไปก็เลยไปจัดนี่เลยตัวใหม่มานะครับ มันน่าจะไซส์ใหญ่ขึ้นแล้ววางกับเพื่อนได้เหมาะกว่า ก็เลยจะเอาลูฟี่ตัวนั้นนะเคยบอกไปแล้วมีคนแอบอยากได้อยู่ ก็จะเอาตัวนั้นแหละมาแจกสำหรับกิจกรรมนี้ ใครอยากได้รอดูท้ายคลิปว่าจะต้องทำยังไงนะครับสำหรับกติกากิจกรรม 48,000 sub นี่เลยครับกับลูฟี่ตัวนี้นะครับ กล่องนี้เลยนะ ก็ตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ ความจริงถามว่าสวยไหมตัวนี้สวยนะครับผมให้ดูรายละเอียดกันเลยของรางวัลคลิปนี้นะ ก็เป็นลูฟี่มีผ้าคลุมอยู่ข้างหลังสีดำซื้อตอนนั้นเพราะว่าไอ้ผ้าคลุมเนี่ยสวยเลยนะแล้วก็มีแน่นอนหมวกฟางนะครับ อันนี้ก็ยืนแบบเท่ๆเลยอะ่ะโชว์ซิกแพคเลยนะนี่เลยครับของรางวัลนะ เดี๋ยวจะลองแกะกล่องใหม่ดูก่อนเลยคราวนี้นะครับผมว่านะถูกใจไหม ตัวนี้มันชื่อว่า Max อะไรเนี่ย Maximatic Maximatic นะครับ เป็นรุ่น ตัวแบบพิเศษอะไรสักอย่างนะ เป็นแบบซีรีส์หนึ่งลายหนึ่งของ ban presto นะครับ ก็จะเป็นลูฟี่มังกี้ดีนี่แหละ Straw Hat Crew นะครับนะตัวนี้ไม่มีผ้าคลุมแต่เป็นท่าแบบ pose แบบลูฟี่กำลังจะปล่อยพลัง นะยืดแขน โกมาโกเมอะไรนี่แหละone piece ถามว่าชอบไหมก็ชอบ แต่ยังดูไม่จบนะ แล้วตอนนี้ก็ Netflix มี 3 ซีซั่นแล้ว ซีซั่น1ยังดูไม่จบเลย <laughs> เอาจริงๆนะพยายามไล่ดูว่างๆ ก็จะเปิดดูไปเรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมี Live Action เวอร์ชันคนออกมาแล้ว Netflix เขาก็เลยนะเอามาฉายแล้วใช่ไหมตอนนี้ จบหรือยัง One Piece แฟน One Piece มันจบหรือยังไอ้การ์ตูนเนี่ยสรุปมันมีกี่พันตอนเนี่ย <laughs> นะดูไม่จบซะเรื่องเลยยิ่งตอนใหม่ๆนะเพราะตอนหลังๆไม่ค่อยได้ติดการ์ตูนเท่าไหร่แล้วว่างๆถึงจะแบบดูมีเวลาก็ดูการ์ตูนนะครับอ่ะมาดูกันหวังว่าตัวนี้จะขนาดโอเค วางกับเพื่อนๆได้ไม่น่าเกลียดแล้วนะเดี๋ยวจะเอาตัวเก่าๆนะทั้งหมดมาเรียงให้ดูด้วยจะได้เห็นว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไง อ้าวลูฟี่หายไปไหน <laughs> โอ้โหมันเป็นแบบชิ้นส่วนอย่างนี้เลยนะอ่ะ ฟึบ ban presto นะครับ ตอนนี้ก็มี 3 สาขาแล้วนะ ปกติก็คือใกล้สุดก็คือ Terminal 21 สาขาอโศก แล้วก็เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก แล้วก็เพิ่งเปิดสาขาใหม่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ที่มีกันดั้มเบสอะไรพวกนี้ก็คือมันของ Dream Toy อ่ะเขาก็เปิดหลายช็อปแล้ว มีทาชิมายามีอะไรอย่างนี้อีกนะก็แจ๋วเลยแหละ ใครใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนก็แวะไปดูนะ ban presto ก็โมเดลสวยๆ ออกมาเรื่อยๆ ให้เราได้เก็บกัน อ่ะ มี อะไรไม่รู้สีเหลืองหนึ่งอัน น่าจะเป็น ตัวยึดขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย ตัวนี้มันไม่มีฐานมา แล้วก็นี่เป็นเหมือนผ้า ผ้าพันสักอย่างหนึ่งหูตัวใหญ่อะ Maximatic คราวนี้มันจะใหญ่เกินไปอีกปะเนี่ยคราวก่อนเล็กไปคราวนี้ใหญ่ไปปะเนี่ยนะแล้วก็นี่ขา ปึ๊บ แล้วก็ตัว นะครับ โอ้โห มีสิทธิ์นะเนี่ย หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วไม่มีฐานมาให้ มันให้ล็อกกับตัวนี้แน่ๆอ่ะประกอบเข้าไปก่อนนะ สำหรับใครที่เนี่ยกำลังไม่พอที่แบบไปซื้อแบบงานปั้นแบบราคาเป็นแบบหมื่นๆแสนๆเนี่ย ban presto เนี่ยราคาหลักร้อยตัวหนึ่งเนี่ย500-600ตัวใหญ่หน่อยก็700-800ไม่ถึงพันน่ะอะไรเนี่ยเหน็บตรงนี้เหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะถ้าเกิดไม่ใส่มันยืนอยู่นะอยู่นะ แล้วมันมีไอ้ตัวนี้มาถ่วงไว้ทำไมกล่องมันก็ไม่บอกด้วยนะ นะแต่มันแอบดึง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 โยกโยกโยกอยู่ นะมันก็แอบ ถ้าเกิดเอาตัวนี้ไปวางเนี่ยแหละมันล็อกตรงนี้แหละนี่แหละ กันเหนียวกันเหนียว ก็แปลกๆดี นี่เลยวัสดุก็เป็นเขาเรียกว่า PVC ไวนิล ใช่ไหม ban presto กล้ามสีสันลงมาตัวนี้สวยเลยนะเสื้อก็มีปลิวๆมาหมวกฟางหน้าก็แบบ ค่อยแบบ action หน่อยแล้วก็ชอบกางเกงนี่แหละรอยยับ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 แล้วก็ไอ้ผ้าไอ้ที่มันพันเอวเนี่ยที่มันปลิวมาอีกชิ้นหนึ่งที่มันให้มาตรงนี้ก็สวยดีนะถ้าเกิดไม่แยกชิ้นจะสวยกว่าหรือเปล่าแต่มันแอบ ลำบากไปหน่อยนะความจริงแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากแต่ชอบลายกางเกงสวยมากนะครับนะแล้วก็เห็นขามีกรงมีกล้ามรองเท้าแตะแล้วแบบเท้ามันเขย่งด้วยเป็นกล้ามแล้วก็นิ้วโน้อะไรพวกนี้ถือว่าสวยเลยตัวนี้ใช้ได้เลยถูกใจครับนะมีแค่เรื่องขนาดเดี๋ยวต้องหาตำแหน่งวางให้อยู่กับเพื่อนแล้วมันก็จะเท่แล้วแหละสำหรับลูฟี่ตัวนี้ต่อไปนี่เลยครับ jujutsu kaisen นะครับผมตัวนี้เห็นแล้วก็ชอบเลยเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังดูไม่จบเหมือนกันนะดูค้างอยู่เหมือนกันนะครับผมนะพระเอกของเรานะจาก jujutsu kaisen อ่ะออกมาครับ นี่เลย ตัวนี้น่าจะไซส์เล็กกว่าลูฟี่ มา เหมือนว่าตอนนี้ ราคาลดด้วยนะเห็นแบบว่าที่เขาเปิดสาขาใหม่อ่ะตัวนี้มันออกมาเป็นปีแล้ว เห็นเหมือนวันนั้นในเพจเขาลงราคาว่าเซลล์เหลืออยู่199 บาทฉลองเปิดร้านอ่ะ แต่ที่ตอนได้มาก็ได้มาราคาปกติเหมือนจะแบบ550 600อะไรอย่างเงี้ย ก็ นะบางที มันรอไม่ได้ ของอาจจะหมดบางตัวมันก็หมดจริงๆที่มันฮิตแล้วมันก็ไม่มีการ restock ออกมาใหม่ก็เลยไม่รู้ก็ถ้าจัดไว้ตอนไหนก็จัดไปก่อนถ้าเกิดใครโชคดียังไม่ได้จัดได้ตอนราคาเขาเซลล์ก็ถือว่าโชคดีไป นี่เลยประกอบเข้าไปนะ เท่มาก ท่าคือเท่มากมันจะมี พินมาให้2อัน ถ้าเกิดเราแบบให้ตั้งอยู่อย่างเงี้ยเหมือนแบบเย่ชัยโย <laughs> แต่จริงๆแล้วเขาให้เอาเป็นอย่างนี้คือท่าของพระเอกนี่แหละที่มันต่อยปีศาจใช่ไหม ปล่อยพลังหมัดครับตู้มมาเห็นไหมแล้วก็ผมพระเอกเป็นทุเรียนเลยน้ำหนาม <laughs> เจ๋งดีเจ๋งดีแล้วก็ชุดเนี่ยท่าเหยียดขาเนี่ยวางไว้กับเพื่อนๆนะเป็น action หล่อเลยตัวนี้ครับสวยดีจบไปอีกหนึ่งตัวมาตัวที่3ต่อเลยกับ bleach นั่นเองครับอิชิโกะนั่นเอง bleach ก็ยังดูไม่จบเหมือนกันนะเก่ามากนานมาก บอกแล้วว่ามันเยอะมากนะครับผมแต่ถามว่าทำไมถึงซื้อมาก็มันคลาสสิกอ่ะมันก็สนุกนะชอบเคยดูเป็นภาคเวอร์ชั่นเป็นหนังก็ชอบอยู่แล้วนะแต่ภาคเวอร์ชั่นที่เป็นการ์ตูนอนิเมะยังดูไม่จบแค่นั้นเองวู้ ทำไมตัวนี้ อ๋อ มันเป็นแบบรุ่นเก่าป่ะ ของ ban presto นะ มันก็ออกมานานแล้วแหละ เหมือนตัวเนี้ย กล่องเป็นพลาสติกอ่ะ พลาสติกแกะๆมามันเป็นกระดาษ แล้วมันดูเหมือนมันมีอะไรอ่ะ อ๋อ มีดงมีดาบ มีฐาน แพ็กเกจสมัยก่อนดูดีกว่านะเนี่ย มีขาตั้ง นี่เลยดาบ โอ้ เสียดายดาบเป็นรุ่นเล็กใช่ มันจะมีเวอร์ชั่นเป็นดาบอันใหญ่แล้วอ่ะ อิชิโกะดาบใหญ่ด้วยนะ ban presto ลองไปดูนะครับ นะ ใครที่เก็บ แล้วก็ตัวขาหนักใจเลย โอเค ครบชิ้นส่วน แกะฐานออกมาก่อน สเกลใกล้เคียงกันนะ ban presto มันจะมีหลายลายนะ มันจะมีลายพวกนี้ที่แอบไม่ค่อยชอบก็คือที่มันมีขาตั้งแล้วก็เป็นรูข้างหลังอ่ะ มันทำให้ตัวโมเดลเราเป็นรูอ่ะ เนี้ยแอบไม่ค่อยชอบ แต่อย่างเงี้ยโมเดลไม่เป็นรูวางได้อย่างเงี้ย สวยดี ใครที่จะเก็บก็ลองดูแล้วกันนะ บางทีได้มาแล้วก็แอบหงุดหงิดแต่มันก็ผลิตไม่เยอะอ่ะ มันไม่ได้ออกแบบครบทุกตัวจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย บางตัวมันก็แบบแปลกๆ ไม่ถูกใจคนสะสมแบบว่า เอ๊ะ ลายนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เขาก็ทำแบบท่าแอคชั่นมาจากในอนิเมะนี่แหละ ban presto อึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ตรงนี้ทำไมอ่ะ ต้องให้มาค้ำเข่า เขากลัว เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย เวลาร้อนๆนู่นนั่นนี่ โมเดลมันอาจจะล้มได้ ก็จะต้องมีพวกขาตั้งมีฐานอะไรอย่างเงี้ย ตัวพวกที่แบบโพสท่าแปลกๆ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ค้ำเอาไว้แค่นี้ แล้วก็ถือดาบ อ่ะ นี่เลย เสียดายที่อย่างบอกว่าขาตั้งเนี่ยมันตั้งค้ำเอาไว้นะ แล้วก็ที่เข่าด้วยเวลามองมามันแอบดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ถามว่าตัวชุดเป็นสีดำแล้วก็เป็นลายเส้น แอบเป็นเหมือนงานเก่ามันดูไม่ค่อยสวยนะตัวนี้ ไม่ค่อยว้าวถูกใจเท่าไหร่ รองเท้าแตะ ดาบก็บอกว่าเป็นเล่มเล็กผมนะ หนามๆทรงเดียวกันเลย นะ ผ้าคลุมชุดข้างหลังก็ นะ ยังไม่ค่อยแบบว่า ละเอียดเท่าไหร่ ดู แต่ตัวนี้ก็เหมือนแบบว่า โอเคแล้วแหละ งานเก่าเก็บเอาไว้ อ่ะ ใช้ได้อยู่ สเกล อ่ะ อิชิโกะจบไปอีกหนึ่งตัวครับ เอาครับ คราวนี้เอามารวมแก๊งกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่ามีตัวอะไรบ้าง รื้อฟื้นกันหน่อยนะ อย่างที่บอกเมื่อก่อนนี้นะ ลูฟี่ใช่ไหม นี่เลย มีเดคุจาก My Hero Academia นะครับ แน่นอนโกคูของผม Dragon Ball ทันจิโร่แน่นอนดาบพิฆาตอสูรต้องมี และก็ Naruto อีกหนึ่งคน แล้วก็มี One Punch Man ไซตามะนี่เลย นี่คือตัวที่ทำให้จัด ban presto เลยเคยบอกไปแล้วเพราะว่าชอบเหมือนกัน อันนี้ดูจบแล้วเพราะมีแค่2ซีซั่นส่วนพวกนี้ยังไม่จบ dragonball ก็ไม่ได้เก็บแล้วนะ Naruto ก็ไม่เคยจบสักที My Hero ก็หยุดไปซีซั่น4แล้วก็ Demon Slayer ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ซีซั่น3นะครับ เพราะมันยังไม่จบแต่อันนี้มีแค่2ซีซั่นตอนนี้จบไปแล้ว แล้วก็ชอบมากเป็นฮีโร่ที่กวนที่สุดแล้วนะแล้วก็ไปเจอตัวนี้มาแล้วก็ชอบมากก็เลย นี่แหละ เก็บก็ได้อนิเมะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบก็คือ Attack on Titan Eren Yeager นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยที่ไม่ใช่ban presto ไปตามล่าหามาเคยทำคลิปเจอที่เมกาพลาซ่าอันนี้เป็นของค่ายพี่จีนค่ายหนึ่งอ่ะคืออยากได้อารมณ์เป็นแอคชั่นแบบเนี้ย ban presto ทำเป็นตัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีไอตัวอาวุธนะเจอค่ายนี้อยากได้เป็นอาวุธอย่างเงี้ยเต็มๆสวยดีตัวนี้ก็นะยอมไม่จำเป็นต้อง ban presto หมดก็ได้ก็เอามาวางรวมกันสเกลก็ได้อยู่นะรวมพระเอกไปนะคราวนี้มาดูเลยนะลูฟี่เราเอาออกเป็นของรางวัลไปนะครับและอย่างที่คิดไว้เลยก็คือไอตัว Maximatic อะไรเนี่ยตัวมันใหญ่จริงๆขนาดเทียบกับโกคูตัวใหญ่อันนี้ลูฟี่ใหญ่กว่าสเกลใหญ่ไปอีกเฮ้อ Naruto ใกล้เคียงกันอยู่นะจริงๆแล้วแต่นะมันอาจจะดูใหญ่ไปแต่ถ้าเกิดเราวางดีๆเพราะว่า มันไม่ต้องมีฐานไม่ต้องอะไรเรามาวางอยู่ข้างหน้าแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยจัดดูดีๆอาจจะอยู่ข้างหลังมันจะได้ดูแบบ นะตอนนี้รวมไว้อย่างนี้มีนี่ละอิตาโดริอิชิโกะเอเรนเยเกอร์1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวจาก9เรื่องนะครับพระเอกทั้งหมดตอนนี้แม่ ใช่เลยนะประมาณนี้เต็มเต็มชั้นแน่นอน แล้วก็อย่างพิเศษตามหน้าปกเลย คือไม่ได้ดูโมเดลอย่างเดียวด้วย มีเป็น minifigure lego จีนนะครับ ของแท้ไม่มีนะ lego แท้ไม่ได้ทำ minifigure เป็นอนิเมะมา ตามไล่เก็บมาเกือบครบเหมือนกัน รู้สึกว่าที่ขาดก็คืออิชิโกะ bleach หายากมาก รู้สึกว่าจะมีแต่ lego custom โคตรแพงอีกตัวละ 4-5 พัน ไม่ไหว เดี๋ยวรอก่อนอาจจะมีโผล่มาหรือว่ามันมีงานเก่าๆทำออกมาไม่สวยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ยังหาไม่ได้นะครับ แต่ตัวอื่นเนี่ยมีครบหมดแล้ว นี่เลยครับผม Collection Minifigure Anime นะครับผม ไม่ได้เก็บแค่ตัวพระเอกอย่างเดียว เพราะว่าบางชุดมันสวยนะ แล้วมันก็ราคาไม่ได้แรงมาก lego จีนก็เก็บมาครบชุด บางชุดมันก็ rare หายาก เช่นเซนเซย่าแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ยังไม่ได้จัดเป็นแบบโมเดลเลยเซนเซย่านี่แอบคิดหนักเหมือนกันนะ ก็จัดแบบนี้มาก่อนนะ นี่เลยเซนเซย่าโกเซน12 ราศีทั้งหมดแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะ ที่จัดมา นะตรงนี้วางเต็มเป็นอนิเมะไปชั้นนี้นะสแลมดังอุลตร้าแมนยูกิโอเซเลอร์มูนแล้วก็มีอันนี้เคยรีวิวไปก็คือเซตดาบพิฆาตอสูรจาก WM นะครับ อันนี้ก็สวยทุกตัวก็ต้องจัดแหละนะให้ครบๆ ก็อย่างที่รู้ว่าผมก็ชอบดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันใช่ไหมดูสิแฮแนน <laughs> อ่ะแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรถัดไปก็จะเป็นนี่เลย Spy X Family มันก็น่ารักอ่ะก็สนุกดีเรื่องนี้ก็จัดมามี 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีเนี่ยโตเกียวกูไอ้นี่ชื่ออะไรนะเฟรดอะไรนี่แหละการ์ตูนฝรั่งนะอันนี้จริงๆแล้วผิดหมด อัมปังแมนนะลืมชื่อไปหมดกันนะ ซ้ายขวานี่ Astro Boy นี่ T28 นะพวกมาซิงก้าแล้วก็แน่นอนล่าสุดเชนซอก็มาแอบอยากจัด ban presto เชนซอยังไม่มีนะ ต้องไปหาโมเดลตัวใหญ่มาวางก็เท่เหมือนกันนะ แล้วก็มีเนี่ยเซต Attack on Titan นะครับ WM มานี่ยักษ์เยอะ Big Fig ก็สวยเห็นไหม แล้วก็มีนี่เลยแน่นอน Mask Rider ยังไม่ได้จัดเป็นพวกโมเดลเหมือนกันอันนี้ก็แอบ คิดขอคิดก่อน V1 V2 V3 อะไรพวกนี้งานหายากแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยพวกอ่ะการ์ตูนเกมฝรั่ง แล้วก็การ์ตูนจีนทั้งซานนะทั้งซานก็ไม่ค่อยเห็นมีโมเดลแบบสเกลใหญ่ แอบหายากเหมือนกันนะก็ประมาณนี้ครับผม นี่ก็คือ Collection Minifigure เป็นการ์ตูนนะอนิเมะต่างๆนะเกมก็วางเรียง อยู่บนชั้นนี้ไปเต็มแล้วไม่มีที่อีกแล้ว <laughs> มาเริ่มที่ลูฟี่กันเลยครับไฮไลท์พระเอกวันนี้นะครับ นี่เลย minifigure นะพี่จีนทำแท้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจค่ายอะไรแล้วเหมือนกันนะลูฟี่ตัวนี้นะก็ถือว่าโอเคสวยแล้วมีหมวกฟางมีกล้ามมานะครับ ก็จะเอามาวางคู่กันกับเจ้า ban presto นะแบบนี้แหละนะเป็นไซส์มินิจิ๋วไป น่ารักน่ารักต่อมาครับผมกับทันจิโร่นะดาบพิฆาตอสูรนะครับผมนะตัวนี้ก็ชอบมากกระโดดลอยฟันดาบเท่มากเลยครับ แล้วก็นี่เลยจาก WM Block ครับผมตัวนี้นะทันจิโร่เสื้อฮาโอริ ลายหมักลุกเขียวดำนะพร้อมกับดาบนิจิรินเบลดปราณวารีนั่นเอง ก็วางคู่กันแบบนี้ได้เลย น่ารักน่ารักเหมือนกันครับ ต่อมากับ Eren Yeager Attack on Titan นะครับผมนะตัวนี้ชอบมากเพราะไปตามล่าตามหานะทั้งห้างเมกาพลาซ่าแล้วก็เจอมันมา แล้วก็เป็นตัวที่ท่า pose สวยมีเครื่องเคลื่อนย้าย 3 มิตินะ แจ๋วเลยนะ แล้วก็มี WM Blocks ก็ทำ minifigure ออกมานี่เลยนะ มีอาวุธเครื่องย้ายมีดงมีดาบเหมือนกันเลยถือแบบนี้นะ เอามาวาง คู่กันได้เลยครับแบบนี้ก็เจ๋งดีนะ
ต่อมากับไซตามะ One Punch Man
นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน metallic นะ ชุดทองเงาเลย แล้วก็ผ้าคลุมเป็นแบบขาวมุกมุกปลิวแบบสวยเลยนะ อย่างที่บอกมันต้องมีขาตั้งอะไรแบบนี้ban presto กันนะไวนิลมันอ่อนตัวแล้วมันก็จะยุบใช่ไหมแล้วก็มีนี่เลยครับ งานเก่างานแก่ไซตามะ minifigure ค่ายอะไรก็ไม่รู้ โคตรกวนเลยนะ แล้วก็มีนวมเป็นหมัด One Punch Man มาแบบนี้นะ ตาลอยมาก <laughs> แต่วางด้วยกันได้นะ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดวางด้วยกันได้นะ เท่ดีนะ ใครที่ชอบทั้งโมเดลแล้วก็ชอบทั้งแบบ lego อารมณ์แบบนี้วางคู่กันกวนดีครับ อิตาโดริครับ jujutsu kaisen เห็นกันไปแล้วนะครับผมนี่เลยมี minifigure อันนี้ เหมือนจะ WM เหมือนกันนะครับผมนี่เลยก็ชุดของเขาผมเหมือนกันเลยนะ มีนิ้วปีศาจด้วยแจ๋วเลยครับก็วางเล่นด้วยกันได้แบบนี้นะครับสำหรับ minifigure แล้วก็โมเดลน่ารักดี ต่อมาครับกับเดคุครับผม My Hero Academia นั่นเอง อีกหนึ่งตัวที่ชอบมากๆนะตอนนั้นก็ตามล่าหาตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าชอบ pose ตัวนี้กระโดดลอยดีดนิ้วนี่เลย แล้วก็มี minifigure มาอันนี้ค่ายไหนไม่แน่ใจเหมือนกันครับนะก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่ามีครบๆลายสวยนะสกรีนมาเต็มๆแบบนี้มี hood ข้างหลังด้วย แอบแค่ทรงผมไม่ได้เป็นหนามๆไม่ได้เป็นแบบเส้นๆ เป็นแบบเรียบๆไปหน่อยผมแปลกๆหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับ minifigure ตัวนี้ก็วางคู่กันน่ารักน่ารักได้เลย ตัวต่อมากับ Naruto นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็ pose เท่กำลังแปลงร่างอยู่ ก็มี minifigure จัดมาเหมือนกันอันนี้เหมือนจะ WM Blocks นะครับผมสกรีนประมาณนี้สวยเลย แล้วก็มีผ้าคลุมนะแล้วก็มีลายด้วย มีดาวกระจายมีอาวุธของ Naruto ทรงผมก็เป็นน้ำหนามเป็น Naruto ละเท่ดีนะวางคู่กันแบบนี้ตรงนี้เลยแบบนี้แจ๋ว และสุดท้ายครับกับพระเอกของเราโกคูซูเปอร์ไซย่าอันนี้เหมือนซูเปอร์ไซย่า1หรือ 2 เนี่ยนะชอบตัวนี้เหมือนกันกระโดดลอยแบบสู้ปล่อยพลังนะชุดเชิดขาด damage มา สวยเลยนะแต่ไปจัด minifigure เจอเวอร์ชันนี้มาน่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่า3หรือ 4 แล้วเนี่ยผมยาวนะได้อารมณ์ทรงผมมันได้อะตัวอื่นผมมันไม่ได้แบบเนี้ยแล้วก็มี dragonball มาชุดเชิ้ตก็ ลายสวยเลยนะตัวนี้ก็เล่นด้วยกันได้อยู่วางด้วยกันได้นะก็เป็นซูเปอร์ไซย่าเหมือนกันนะครับโกคูก็วางคู่กันได้แบบนี้ ก็โอเค นะครับอ่ะนี่เลยครับผมรวมแก๊งกันแล้วนะทั้งโมเดลทั้ง lego จีนนะครับผมคราวนี้มาถึงของรางวัลกิจกรรมเรา 48,000 sub นะครับ ลูฟี่นะตัวนี้จากแบรนด์ Presto นะครับผม ใครอยากได้ทำตามกติกานี้เลย ง่ายๆเลยคลิปนี้นะครับผมเห็นแล้วใช่ไหมคอลเลกชันไอ้ lego จีน minifigure anime ต่างๆ ที่พี่มีเนี่ย มันยังมีเรื่องที่พี่ยังไม่มีโมเดลพวกนี้อยู่ ลองคอมเมนต์มาป้ายยามาว่าพี่น่าจะจัดโมเดลพระเอกจากเรื่องไหนตัวไหน ป้ายยาให้พี่ไปดูให้พี่ชอบ และแล้วก็ให้พี่จัดมาเข้าคอลเลกชันพระเอกอนิเมะนะมีตัวไหนน่าสนใจอีกไม่จำเป็นต้องไอ้ minifigure ที่พี่มีก็ได้นะอาจจะเป็นตัวที่พี่ยังไม่มีอาจจะลองไป search ดูข้อมูลว่ามันมีโมเดลตัวนี้ค่ายนี้พี่สวยดีสเกลเอามาวางกับพวกนี้เท่มากพี่ลองป้ายยาคอมเมนต์เอาไว้นะครับ แค่นั้นเอง ทิ้งชื่อเอาไว้พอถึง 48,000 sub เมื่อไหร่ใครที่คอมเมนต์เอาไว้เนี่ยถูกต้องตามกติกา เดี๋ยวจะเอาชื่อมาจับไลฟ์สดนะครับทาง YouTube เหมือนเดิมนะแล้วก็ลุ้นรับรางวัลลูฟี่ตัวนี้ไปเลยครับ สุดท้ายครับผมเดี๋ยวจะลองเอาโมเดลพวกนี้เข้าไปอยู่ชั้นที่เตรียมเอาไว้ว่าจะวางโชว์มันดูซิคราวนี้มา 9 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวจะวางจัดเรียงยังไง แล้วก็ยังไม่จบครับกับเรื่องราวของโมเดลอนิเมะเดี๋ยวจะมี part 2 ต่อนะครับ รอติดตามชมได้นะ ไม่ได้มีแค่นะโมเดล ไม่ได้มีแค่ lego จัด Funko Pop มาด้วยนะครับ Funko Pop อนิเมะตัวพระเอกเหมือนกันคอนเซปต์เดียวกันเลยนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะอยู่รวมกันได้ไหมพอไหมยังไง ก็รอติดตามชมกันไปคราวนี้เดี๋ยวไปจัดเข้าตู้กันปิดท้ายคลิปนี้ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ let's go จัดเข้าที่เรียบร้อยครับผมทั้ง 9 เรื่องนะ ก็พอดีพอดีเลยเนี่ย ตอนนี้มองอย่างที่บอกก็ ลูฟี่สเกลก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้ว วางจัดแบบนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆได้แล้วโอเคแล้วนะครับ minifigure ก็วางอยู่ที่ฐานข้างล่าง ขาดแค่อิชิโกะจาก bleach หนึ่งตัวนะก็น่ารักน่ารักดีนะ ถูกใจเลยสีสันสวยงามมากรวมกันแบบนี้นี่เลยพระเอกนะจาก 9 เรื่องที่ยังว่างนะ ได้อีกสักหนึ่งเรื่องนะ10 เรื่องกำลังสวยเลยอีกตัวหนึ่งอย่าลืมป้ายยากันมานะครับผมนะส่วนชั้นบนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือคนที่ชอบแบบว่าเรื่องเดียวเนี่ยชั้นนี้ผมชอบ dragonball มากที่สุดเห็นไหมก็ยังมีในโกคูนะมี minifigure เวอร์ชันโกคูสมัยเด็กนะ แน่นอนเชนรอน dragonball นะ prop เรดานะมีเบบี้โกคูเดินทางจากแคปซูลมาถึงใช่ไหมแล้วก็เริ่มโตฝึกมีกระบองวิเศษ มีเมฆวิเศษตอนนั้นลอยๆอย่างนี้ นี่ฝึกจนเหนื่อยและหลับแล้ว ความจริงอยากได้แบบเวอร์ชันเรียงซูเปอร์ไซย่าครบๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยๆ ไล่เก็บไป แล้วก็นี่เลยครับ teaser ครับ EP ต่อไปสำหรับเรื่องอนิเมะรอติดตามชมได้เลยเตรียมที่ไว้แล้ว ภูเขาอนิเมะ Funko Pop นี่เลยมีรูฟี่กับ Thousand Sunny มารอแล้ว แล้วถ้าใครมองเห็นไปฝั่งนู้น ก็จะเห็นกล่อง Funko Pop อนิเมะนี่แหละ เดี๋ยวจะแกะออกมาเรียงยืนบนภูเขาตรงนี้ แล้วก็ตู้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอนิเมะโซน สวยๆ แบบนี้ไอ้ดูเพลินๆ แก้คัน เอาล่ะ แล้วเจอกันครับทุกคนมาตาเนะซาโยนาระ